มาจับพระขวัญทั้งผู้บ่าวผู้สาวก็ได้ทั้งอันนี้ก็ได้ บัดนี้ก็
เอาเริ่มใหม่เพราะแต่บ่าวสาวเขานั่งแล้วเพราะงี้พามเขาไป พอให้พามเขาไปแล้วเริ่มต้น
ก็พอดีเอาเขามาตุ้มเก้าตุ้มขวัญจับพระขวัญแล้วก็เอาบัดนี้ก็ มื้อสันวันดีเนาะวันนี้ที่มุตตโชควัน อันมงคลสมรสกินดองให้อันเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่มีความสุขความเจริญ แล้วก็เฮาก็เว้าอันนี้ละของขวัญ
อันนี้เริ่มมันวะ
ครับ แล้วก็น้ำบัดนี้ฟุ้งกันน้อยมีใจชื่นช่วยยินสอนขอผมมั่นอวยพรให้เด็กคู่บ่าวคู่สาวนี่ มีความสุขความเจริญเป็นอย่างมากผู้ข้าหักขอวอนแด่คุณอนุสรณ์สามสิ่ง คือคุณพระรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดีกับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแหล่งล่าสวงสวรรค์ ขอให้มาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวรรณะสุขะพละอโรคยะและปฏิภาณ อธิปติคุณสารสมบัติเยี่ยงขอเดชะอานุภาพกระเดื่องธรณีคือดังแสงสุรีส่องสว่างโลก ขอให้หายทุกโศกอยู่สวัสดีชยตุหวังชยมังคลัง ขอจงเป็นชยมงคลอันเว้นยิ่งส่วนทุกสิ่ง บริบูรณ์ก็ข้าเทินเฮาก็ ซาแล้วในพระขวัญ
สาธุแล้วก็ เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
แล้วก็บัดนี้ก็เอา เฮาก็ยกขันห้าเนาะ ก็ให้เขานบมือแล้วเฮาก็
พนมมือ
สักเคกาเมเจ
อยู่ในสักเค
มันบ่มีแล้วในนี่
เดี๋ยวสิเขียนไว้แล้ว ต่อด้วย
ต่อด้วย
สักเค
ครับ
มันอยู่เจ็ดตำนานวะ
ครับ
สักเคกามี
เจรูปี
เอาทำนี่มีผมเคยผ่านตาผมอยู่ วันนี้
สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน อีเประเทจคาเมตลุนาขาเนเคหวทุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวโรจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลยัมพัทันตาธรรมสวนกโลยัมพัทันตาธรรมสวนกโลยัมพัทันตา นี่ก็จบแล้วบัดนี้เขาก็
เขาสู้ไอ้พระเถื่อน
ครับบัดนี้ก็เขาก็นะโมตัสสะแล้วเริ่ม
ต่อด้วยนะโม
ครับ
ต่อด้วยนะโม
ครับ
นะโม เอา
นะโมตัสสะไปแล้วก็
เอาวิธีเลย
เขาแล้วพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตัง
อันทักเคกามีนเอื่นเป้าทักเคบ่
ครับ
โอ้ พอแต่ อันนี้เรากล่าวเทวดาแล้วบัดนี้นะโมสามจบมันเขาเลย
ครับ
บ่ได้อรหังสัมมาบ่ได้ไหว้พระ
บ่ได้ไหว้ดอก
ตัดออก
ครับคืออัน เพราะว่าเฮาเร่งเด้เฮาสิเอา
เรื่องเวลา
ครับ
มันทันเวลาเขาทันคลิปเขา
ครับ พอเฮาตั้งนะโมสามเทื่อแล้วก็
เขาเลย
พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อันนี้ว่า
อันนี้มันอยู่ในนี่มีว่าอันที่บอกไปเมื่อกี้
บ่มี
มันอยู่ไสมัน <laughs> อยู่ตามเจตำนานอีก
มัน จักมันอันนี้หมายความว่าอวยพรให้ อันลูกหลานเขาอยู่ดีมีแห้งนะ
พุทธังอะไร
พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามินะคืออย่างบางคนเขาสิเอาทุติยัมปิพุทธัง ต่อไปแล้วก็ตติมันผัดคือยาว
มันยาวมันหลาย
ครับ
คันมีเวลาหลายก็เฮ็ดได้
ครับได้
แต่ว่าทุกมื้อนี่เขาบอกเวลาหลาย
บ่
เพราะว่าเขาเอาไปเวลาบันเทิงเขาหลายเวลาแนะนำผู้นำ
นั่นแหละ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาหลายเขาปั่นเวลาไปทุกคน
ครับ
ว่าท่านผู้จัดงานก็สิเบื่อคือกัน
โอ้ย
ผู้ร่วมงานก็เบื่อผู้ร่วมงานก็เบื่อ
ครับ
อันนั้นหมู่บ้านเขาบ่ทันเห็นเนี่ย วัดสวนกัน <laughs> ทุกคน ผู้คนว่าทุกคนตึงมันคือเอิ้นไปเขามาแล้วนะ
ที่ได้บวชสุด
ก็เปิดไปรวดผมตัดมาแต่ตอนนี้แล้วมีสู่ขวัญออกกรรม ไอ้นี่สู่ขวัญเด็กน้อย มันได้มาให้ผมว่าล่ะผู้มันอันนี้คำสู่ขวัญเฮือน สู่ขวัญแต่ละแนวมันสิคล้ายคลึงกันแม่นบ่อันนี้สู่ขวัญธรรมดา
เอออันนี้ธรรมดาสู่ขวัญแบบมันบ่แม่นแต่งงาน
เออไอ้สู่ขวัญทั่วไป
ครับ คืออย่างนั้นเอ้า เพิ่นสิ
เขาขึ้นเล่า
เพิ่นสิเกษียณ